สวัสดีครับ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาเจอประโยคภาษาอังกฤษที่แบบ ฟังแล้วมันแหม่งแม่งๆแปลตรงตัวก็ไม่ได้ความหมาย วันนี้แหละเราจะมาไขความลับของสำนวนพวกนี้กันครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยนะ ที่จะทำให้เราใช้ภาษาอังกฤษได้เนียนเหมือนเจ้าของภาษา เอาล่ะ มาลองดูตัวอย่างกันหน่อยดีกว่า ว่าประโยคที่ฟังดูแปลกๆ ชวนให้เกาหัวเนี่ย ตกลงแล้วมันหมายถึงอะไรกันแน่ ประโยคแรกเลย It's raining cats and dogs. ฝนตกเป็นหมาเป็นแมว มันคืออะไรกันล่ะเนี่ย หรืออย่างอันนี้ Let the cat out of the bag. ให้ปล่อยแมวออกจากถุงเหรอ เออ ฟังแล้วก็ยังงงๆอยู่ดีนะ และอีกอันหนึ่ง hit the nail on the head. ตอกตะปูที่หัว โห แต่ละประโยคนี้มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่กันแน่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกัน โอเคครับ ก่อนจะไปต่อ เรามาทำความรู้จักกันก่อนเลยว่า ไอ้เจ้า idioms หรือที่เราเรียกกันว่า สำนวนเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ถ้าว่ากันตามนิยามเป๊ะๆเลยนะคะ สำนวนก็คือกลุ่มคำที่ความหมายของมันเนี่ย ไม่ได้ตรงไปตรงมาตามคำศัพท์แต่ละคำที่เอามาประกอบกัน พูดง่ายๆเลยก็คือ แปลตรงตัวไม่ได้นั่นแหละครับ ดูภาพนี้แล้วน่าจะเข้าใจมากขึ้นเยอะเลยครับ It's raining cats and dogs เนี่ย ความหมายตรงตัวก็คือ ฝนตกเป็นหมาเป็นแมวใช่ไหมครับ แต่ความหมายจริง ๆ ของมันหรือความหมายเชิงเปรียบเทียบเนี่ย มันคือฝนตกหนักมากต่างหาก โอ้โห คนละเรื่องกันเลย แล้วจะบอกว่า ไอ้เรื่องสำนวนเนี่ย ไม่ได้มีแค่ในภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทยเราก็มีเพียบเลย อย่างจับปลาสองมือเนี่ย ลองคิดดูสิครับ ถ้าฝรั่งมาได้ยิน เขาก็คงงงเหมือนกันแหละว่า เอ๊ะ จับปลามันเกี่ยวอะไรกับการทำอะไรสองอย่างพร้อมๆกัน แล้วคำถามก็คือทำไมเราต้องมานั่งเรียนรู้สำนวนพวกนี้ด้วยล่ะ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ มาดูกันครับ เหตุผลหลักๆ เลยนะครับ ก็คือการรู้สำนวนเนี่ย มันจะช่วยให้เราใช้ภาษาได้เป็นธรรมชาติ เหมือนเจ้าของภาษามาเองเลย แล้วที่สำคัญมากๆสำหรับใครหลายคนเลยนะ คือมันออกสอบบ่อยมาก ทั้ง TOEFL IELTS นี่เจอประจำเลย แล้วไม่ใช่เจอแค่ part เดียวนะครับ แต่เจอมันทุก part เลยค่ะ ไม่ว่าจะฟัง พูด อ่าน เขียน มีสิทธิ์เจอสำนวนได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย การรู้สำนวนไว้ ถือว่าได้เปรียบสุดๆ เลยครับ ดีละ ในเมื่อมันสำคัญขนาดนี้ งั้นเรามาเก็บสำนวนที่เจอบ่อยๆ เข้าคลังศัพท์ของเรากันดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่สำนวนแรกเลย a piece of cake อันนี้ไม่ได้แปลว่าเค้กหนึ่งชิ้นนะคะ แต่มันหมายถึงอะไรที่ง่ายมากๆ นั่นเองครับ อารมณ์เดียวกับง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากของบ้านเราเลย ตัวอย่างง่ายๆเลย สมมุติจะบอกว่า ข้อสอบภาษาอังกฤษเมื่อวานง่ายมาก ก็พูดเก๋ๆได้เลยว่า "The English test was a piece of cake." เห็นไหมครับ ดูโปรขึ้นเยอะเลย สำนวนต่อมาครับ under the weather ถ้าแปลตรงๆก็คืออยู่ใต้อากาศ ฟังเราก็คืออะไรเนี่ย ใช่ไหมครับ แต่ความหมายจริงๆ ของมันก็คือ รู้สึกไม่ค่อยสบาย หรือป่วยๆ นั่นเองครับ อย่างในประโยคตัวอย่าง "I didn't go to school because I was feeling under the weather." ก็จะแปลว่า ฉันไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะรู้สึกไม่ค่อยสบายน่ะ อันที่ 3 bite the bullet แปลตรงตัวคือ กัดกระสุนครับ ฟังดูโหดๆ เนาะ ความหมายของมันก็คือ การยอมทนทำในสิ่งที่มันยากลำบาก หรือไม่น่าทำครับ คล้ายๆ กับสำนวนไทยว่า กัดฟันสู้ นั่นแหละ อย่างเช่นถ้าบอกว่า "I decided to bite the bullet and take the test." ก็จะหมายความว่า ฉันตัดสินใจแล้วล่ะ ว่าจะกัดฟันไปสอบ ประมาณนี้เลย แล้วก็มาถึงสำนวนที่เราเห็นไปตอนต้น hit the nail on the head อันนี้หมายถึงการพูดได้ตรงจุด หรือพูดแทงใจดำเลยครับ แบบว่าอธิบายอะไรได้เป๊ะมากๆ ตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนมาชมว่า "You really hit the nail on the head with your analysis." ก็แปลว่า เฮ้ย บทวิเคราะห์ของเธอนี่มันเป๊ะมาก ตรงประเด็นสุดๆ ไปเลย นั่นเองครับ เอาละครับ พอจะเห็นภาพรวมกันแล้วเนอะ งั้นเพื่อความชัวร์เรามาลองทดสอบความเข้าใจกันสักหน่อยดีกว่า คำถามมีอยู่ว่า ข้อไหนต่อไปนี้ไม่ใช่สำนวน มี choice ให้ 4 ข้อนะครับ A. Burn the midnight oil. B. Cry over spilled milk. C. Study hard. และ D. Once in a blue moon. อ่ะลองคิดดูครับ ติ๊กต็อกติ๊กต็อกให้เวลาแป๊บหนึ่งนะ เฉลยนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ C study hard นั่นเอง ทำไมล่ะ ก็เพราะว่ามันแปลตรงตัวเลยครับ เรียนหนัก ไม่ได้มีความหมายอื่นแฝงอยู่เหมือนข้ออื่นๆ ซึ่งเป็นสำนวนทั้งหมดเลย ทีนี้พอความลับถูกเปิดเผยแล้ว หรือถ้าจะพูดเป็นสำนวนก็คือ now that the cat is out of the bag ก็คงจะเห็นแล้วนะคะว่าสำนวนเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำศัพท์เท่ๆนะครับ แต่มันคือส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเลยคำถามสุดท้ายก็คือ แล้วสำนวนแรกที่ทุกคนจะเอาไปลองใช้ จะเป็นสำนวนไหนกันครับ